สวัสดีครับพี่น้องยุวกาชาดและผู้ที่สนใจการจัดกิจกรรมทุกท่านครับ คลิปที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมยุวกาชาดผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งได้แก่การประกวดการออกแบบโปสเตอร์ การประกวดวาดภาพ การจัดกิจกรรมหลักและกิจกรรมพิเศษของยุวกาชาด ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมกาชาดและก็ยุวกาชาดนะครับ กิจกรรมสุขภาพ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมสัมพันธภาพและความเข้าใจอันดี และกิจกรรมพิเศษยุวกาชาดซึ่งทั้งเจ็ดกิจกรรมมีการออกแบบการเรียนรู้ให้ครูผู้สอน และผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมในสถานศึกษาได้สำหรับการจัดกิจกรรมออนไลน์ในปีนี้ เน้นให้ครูผู้สอนเข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วมในการเรียนรู้การจัดกิจกรรม หลังจากนั้นก็สามารถนำไปขยายผลให้กับผู้เรียน สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ การเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ในครั้งนี้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ทั้งเจ็ดกิจกรรม ตามความต้องการของผู้สอนและผู้ที่สนใจ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลาในห้วงนี้ สิบสอง วัน สำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมภายในห้วงเวลา สิบสอง วันนี้ มีสิทธิ์ที่จะรับการประเมินความรู้เพื่อขอรับเกียรติบัตรผ่านระบบออนไลน์ได้ แต่ว่าเมื่อพ้นกำหนด สิบสอง วันนี้ไปแล้วนะครับ กิจกรรมก็ยังคงอยู่อยู่ในระบบออนไลน์ เพื่อเป็นประโยชน์การเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอขอบคุณทุกฝ่ายในการสร้างการเรียนรู้ของยุวกาชาดในครั้งนี้ และขอเชิญชวนพี่น้องยุวกาชาดและผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมยุวกาชาดผ่านระบบออนไลน์ งานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยสาม ปีร่วมใจ สร้างสรรค์ยุวกาชาดไทยให้ครบถ้วนทั้งเจ็ดกิจกรรมครับ
คือปฐมกำเนิดกาชาดจึงเกิดด้วยหัวใจของคน
น่าจะเป็นเรื่องการจัดแถวค่ะ เพราะว่าต้องจัดยุ่งยากเยอะมาก
เอ่อการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของยุวกาชาดสากลค่ะ
การปฐมพยาบาลค่ะ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นการเข้าแถวจัดแถวเข้าพิธีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นแบบบอร์ดเกมหรือเกมต่างๆค่ะ
อยากให้คุณครูใช้สื่อเกี่ยวกับบอร์ดเกมซึ่งเข้าถึงเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ค่ะ
มีเกมต่างๆ เช่น เกมบันไดงูหรือเกมเศรษฐีค่ะ
อาจจะใช้เป็นบอร์ดเกมหรือว่า เข้าถึงสื่อเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้บังคับบัญชายุวกาชาดครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และผู้สนใจทุกท่าน จากคลิปวิดีโอการสัมภาษณ์เด็กๆยุวกาชาดจะเห็นได้ว่าเด็กๆมีความต้องการอยากเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบกิจกรรม พร้อมกับได้เนื้อหาสาระควบคู่กันไปด้วยค่ะ มากกว่าการอ่านเนื้อหา การดูคลิปวิดีโอ และตอบคำถามนะคะ โดยเฉพาะการเรียนเกี่ยวกับกาชาดและยุวกาชาดซึ่งเป็นเรื่องที่มีเนื้อหารายละเอียดค่อนข้างมาก ต้องใช้ทั้งความรู้ ความจำ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ากิจกรรมกาชาดและยุวกาชาดในหนึ่งปีการศึกษา เด็กๆจะต้องเรียนรู้อะไรกันบ้างค่ะ กาชาดและประวัติกาชาดเครื่องหมายกาชาดกิจกรรมกาชาดยุวกาชาดประวัติยุวกาชาดเครื่องหมายยุวกาชาดวัตถุประสงค์ของยุวกาชาดและคำปฏิญาณตนของยุวกาชาดนอกจากนี้ยุวกาชาดระดับสองยังมีความเข้มข้นของเนื้อหาเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะกาชาดสากลกิจกรรมกาชาดสภากาชาดไทยกิจกรรมของสภากาชาดไทยรวมไปถึงระเบียบปฏิบัติต่างๆเกี่ยวกับยุวกาชาดด้วยค่ะ
โอ้โหครูอ้อมคะในหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยเราจะต้องจดจำและเรียนรู้ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยนี่เป็นเพียงแค่กิจกรรมกาชาดแล้วก็ยุวกาชาดเท่านั้นเองนะคะเนี่ย
จริงๆ แล้วเนื้อหาไม่ได้ยากหรอกนะคะครูบีเพียงแต่เพิ่มความเข้มข้นของเนื้อหามากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ เด็กๆ ถึงไม่อยากเรียนรู้ในรูปแบบเดิมๆ ดังนั้นเราในฐานะผู้บังคับบัญชายุวกาชาดก็จะต้องคิดหากิจกรรมใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กๆ ให้มีความรู้สนุกสนานและมีความสุขกับการเรียนด้วยไงคะครูบี
และที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆแล้วนักเรียนในยุคปัจจุบันนี้ค่ะสนใจในเรื่องของการเล่นเกมการแข่งขันการประยุกต์กิจกรรมเกมมาถ่ายทอดการเรียนรู้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะครูอ้อม
ถ้าอย่างนั้นเรามาสร้างเกมกาชาดและยุวกาชาดกันดีกว่าไหมคะ
ไปสร้างเกมกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือบอร์ดเกมกาชาดและยุวกาชาดโดยผู้บังคับบัญชายุวกาชาดโรงเรียนวัดเปรมประชากรค่ะ
ที่เราจัดทำขึ้นมาจะใช้สำหรับยุวกาชาดระดับสองนะคะแพลตฟอร์มที่เราใช้ในการสร้างเกมคือ Canva และศึกษาเนื้อหาจากคู่มือการจัดกิจกรรมยุวกาชาดระดับสองเพื่อสร้างเกมนี้ขึ้นมาค่ะครูอ้อม
สำหรับบอร์ดเกมนี้จะมีลักษณะเหมือนเกมเศรษฐี โดยมีผู้เล่นได้ สองถึงหก คนต่อหนึ่งเกมค่ะ อุปกรณ์ในเกมนี้จะประกอบไปด้วย กระดานบอร์ดเกม คำชี้แจงในการเล่นเกม ลูกเต๋า ตัวเดิน บัตรคำถาม บัตรเฉลย และบัตรคะแนนค่ะ แต่วิธีการเล่นเกมชุดนี้เล่นยังไงคะครูบี
ค่ะ วิธีการเล่นเกมนะคะ ผู้เล่นหนึ่งคนอ่านกติกาให้ทุกคนฟังก่อนหนึ่งรอบ และเริ่มจับเวลาในการเล่นเกมมีเวลาเล่น สิบห้า นาทีนะคะ ผู้เล่นจะต้องเลือกตัวเดินที่มีสีต่างกันคนละหนึ่งตัว จากนั้นให้ผู้เล่นทุกคนวางตัวเดินที่จุดเริ่มต้น ผู้เล่นทอยลูกเต๋าเพื่อกำหนดลำดับของผู้เล่น โดยที่ผู้ใดทอยลูกเต๋าได้จำนวนมากที่สุดจะเป็นผู้เล่นคนแรกค่ะ จากนั้นเริ่มเกม หากผู้เล่นทอยลูกเต๋าได้จำนวนเท่าไหร่ ก็ให้เดินไปข้างหน้าตามจำนวนนั้นค่ะครูอ้อม
ค่ะ และเมื่อผู้เล่นเดินไปตกในช่องที่มีสัญลักษณ์ควิสให้ผู้เล่นหยิบบัตรคำถามขึ้นมาหนึ่งใบ อ่านคำถามให้เพื่อนฟัง และเลือกตอบคำถามกอไก่หรือขอไข่ หลังจากนั้นให้ผู้เล่นอีกหนึ่งท่านอ่านบัตรเฉลย โดยการเปิดบัตรเฉลยขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ ถ้าหากผู้เล่นตอบคำถามได้ถูกต้อง ก็จะได้รับคะแนนที่กำหนดไว้ในบัตรคำถามนั้นๆค่ะ
และเมื่อเดินไปตกช่องที่เป็นรูปยุวกาชาดจะต้องท่องคำปฏิญาณตนยุวกาชาดตามข้อที่ระบุไว้ในช่องนั้นได้ จึงจะสามารถเดินต่อได้ แต่ถ้าหากท่องไม่ได้ให้ทำการหยุดพักการเล่นหนึ่งครั้งค่ะ
ในกรณีที่ผู้เล่นเดินไปตกในช่องเดินทั่วไป ผู้เล่นสามารถทำตามเงื่อนไขของช่องนั้นได้เลย เช่น เดินหน้าหนึ่งช่อง ถอยหลังสองช่อง หรือขอคะแนนคืนห้าสิบคะแนน ในกรณีที่ผู้เล่นถูกขอคะแนนคืน ถ้าหากผู้เล่นมีคะแนนไม่เพียงพอ ก็จะต้องคืนคะแนนทั้งหมดที่มี และเหลือคะแนนเป็นศูนย์ค่ะ แต่ถ้าหากผู้เล่นไม่มีคะแนนเหลืออยู่เลย ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะครูบี เพียงแต่ว่าจะไม่ได้รับคะแนนเพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่ได้ลดคะแนนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ และเมื่อผู้เล่นคนใดที่เดินครบรอบ และหยุดที่จุดเริ่มต้นในครั้งถัดมา จะได้รับคะแนนเพิ่ม ห้าสิบ คะแนน ทุกครั้งที่หยุดจุดเริ่มต้น แต่แต่แต่จำไว้นะคะว่าต้องหยุดที่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ถ้าหากว่าเลยผ่านไปจะไม่ได้รับคะแนนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และเมื่อหมดเวลาในการเล่น สิบห้า นาที ให้ยุติการเล่นและนับคะแนนของผู้เล่นทุกคน ผู้เล่นที่มีคะแนนสูงสุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นค่ะ
เรามาชมวิดีโอสาธิตการเล่นกันดีกว่าค่ะครูอ้อม
ดีค่ะ
ห้า เมื่อเดินไปตกที่สัญลักษณ์
ทอยลูกเต๋าได้จำนวนมากที่สุดจะ
เราจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ ทุกคนเลือกตัวละครกันเลย
เราขอเลือกตัวนี้
งั้นเราเอาตัวนี้ สาม งั้นเราเริ่มก่อนนะ สอง หนึ่ง สอง ควิส คำถามข้อที่สิบหก ข้อใดคือวัตถุประสงค์ของยุวกาชาด ก รู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ข ยุวกาชาดเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ขอตอบก ถูกต้อง บวกสี่สิบคะแนน มันมีอีกตั้งนาน ที่สาม ข้าจะรักษาอนามัยของตนเองและจะสรรเสริญอนามัยของผู้อื่น ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช้ลูกเต๋าอีกหนึ่งครั้ง สาม หนึ่ง สอง สาม ได้สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอคะแนนคืนห้าสิบพอยต์นะจ๊ะ หนึ่ง ว้าว เอ็มได้โบนัสด้วยอ่ะ ห้าสิบ เดินหนึ่งครั้ง หมดเวลาแล้วค่ะ เรามานับคะแนนกัน พวกเราขอจบการสาธิตการเล่นแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าเกมนี้จะเป็นประโยชน์ในการไปประยุกต์ใช้ในการจัดทำสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของทุกท่านนะคะ
หรือถ้าท่านใดมีสื่อการจัดการเรียนรู้ที่น่าสนใจ สามารถนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันได้นะคะสำหรับสื่อของโรงเรียนวัดเปรมประชากร กิจกรรมบอร์ดเกมกาชาดและยุวกาชาดท่านสามารถดาวน์โหลดนำไปใช้ได้ตามลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนี้ค่ะ และนอกจากสื่อระดับประถมศึกษาแล้ว ยังมีสื่อการสอนในระดับมัธยมศึกษาที่น่าสนใจ ทุกท่านรอติดตามชมต่อไปนะคะ
พวกเราผู้บังคับบัญชายุวกาชาดโรงเรียนวัดเปรมประชากร ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมกาชาดและยุวกาชาดค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หนึ่งร้อยสาม ปีร่วมใจสร้างสรรค์ยุวกาชาดไทยค่ะ
ที่จัดขึ้นโดยหมู่ยุวกาชาดโรงเรียนสตรีสมุทรปราการค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรคะครูบิว
ค่ะวันนี้นะคะเรามาแนะนำเทคนิคและวิธีการสอนในรูปแบบออนไลน์ให้กับคุณครูผู้สอนยุวกาชาดนะคะ ได้นำไปปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะครูจูน ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็มีเทคนิควิธีการต่างๆมากมายเลยที่จะนำเสนอให้คุณครูได้เป็นแนวทางนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ ยุวกาชาดไทย ทั้งในนอกห้องเรียนและในห้องเรียนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมยุวกาชาดนะคะ ก็มีทั้งหมด สี่ กลุ่มกิจกรรมค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มกิจกรรมกาชาดและยุวกาชาดค่ะ สอง กลุ่มกิจกรรมสุขภาพ สาม กลุ่มกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และ สี่ กลุ่มกิจกรรมสัมพันธภาพและความเข้าใจอันดีค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะมานำเสนอในกิจกรรมกาชาดและยุวกาชาดค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มกิจกรรมกาชาดและยุวกาชาดของเรานะคะ ก็เป็นการจัดกิจกรรมที่จะให้ผู้เรียนยุวกาชาดของเรานะคะ ได้มีความรู้ความเข้าใจ มีความเสียสละนะคะ แล้วก็เข้าใจถึงอุดมการณ์ของกาชาดและยุวกาชาดมีความศรัทธาในการเข้าร่วมกิจกรรม เป็นคนดีมีคุณธรรมนะคะ ช่วยสร้างสรรค์สังคม เป็นผู้นำในการเผยแพร่กิจการกาชาดและยุวกาชาดส่งเสริมสันติภาพ กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์นั่นเองค่ะ ครูจูนคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเนื้อหาของยุวกาชาดที่เราสอนกันมีเนื้อหาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยุวกาชาดนะคะก็จะมีเนื้อหาเป็นในเชิงประวัติศาสตร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งเวลาเราสอนในห้องเรียนนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการบรรยาย
อืม
แล้วก็นักเรียนเนี่ยก็เลยไม่ไม่สนใจไม่อยากจะเรียนรู้นั่นเองค่ะ แล้วครูบิวมีอะไรมาแนะนำหรือว่าเทคนิคต่างๆให้มาสอนบ้างไหมคะ
อืม จริงๆเนื้อหาประวัติศาสตร์แค่ได้ยินชื่อก็น่าเบื่อแล้วเนาะวันนี้ก็เลยเรามาแนะนำนะคะในรูปแบบของออนไลน์กันบ้างนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำคุณครูนะคะเป็นโปรแกรม Canva นะคะน่าจะคุ้นเคยกันบ้างแล้วแต่ใน Canva เนี่ยเราสามารถที่จะลิงก์ไปทำในเรื่องของ อีบุ๊ก ได้ด้วยนะคะซึ่งครูจูนน่าจะเคยลองทำมาแล้วเนาะแล้วก็ในเรื่องของแบบทดสอบนะคะก็จะเป็นในรูปแบบของ
อืม ใช่ค่ะ
Kahoot หรือว่า Quizizz นั่นเองค่ะซึ่งการจัดกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์นะคะก็จะมีข้อดีตรงที่ว่านักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่มีอิสระในการเรียนรู้นะคะแล้วก็คุณครูก็ทำให้การเรียนการสอนมีความน่าตื่นเต้นและนักเรียนก็จะสนุกสนานในการเรียนมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้ทุกท่านก็น่าจะพร้อมแล้วนะคะสำหรับการทำสื่อที่ทันสมัยแล้วก็สร้างสรรค์สะดวกในการเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมชมกิจกรรมกันเลยค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่บทที่หนึ่งกันก่อนนะคะนั่นก็คือบทเรียนสื่อออนไลน์นั่นเองตัวอย่างในวันนี้ที่เรายกมานะคะจะเป็นการสอนยุวกาชาดในระดับที่สามชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะลำดับแรกคุณครูต้องวางแผนในเรื่องของการตั้งจุดประสงค์ในการจัดกิจกรรมก่อนนะคะว่าในชั่วโมงหนึ่งคาบเรียนนี้คุณครูต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้างอย่างเช่นมีความรู้ในเรื่องของประวัติกาชาดสากลนะคะหรือว่ามีความรู้ในเรื่องของประวัติกาชาดไทยหลังจากนั้นก็นำสาระเนื้อหานะคะที่จะนำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้จัดเป็นกิจกรรมการสอนค่ะก็จะมีในช่วงของพิธีเปิดกิจกรรมก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยกิจกรรมเกมหรือว่าการเรียนการสอนต่างๆนะคะที่คุณครูได้วางแผนไว้แล้วก็ปิดด้วยพิธีปิดกิจกรรมนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้ก็มีกิจกรรมอะไรอันดับแรกเลยที่ครูจูนจะนำเสนอไหมคะ
ค่ะวันนี้เราก็จะเป็นการใช้เนื้อหาประวัติสภากาชาดไทยนะคะ ซึ่งเราก็จะทำใน Canva แล้วก็เราก็จะนำมาเอ่อทำเป็น อีบุ๊กนะคะ ซึ่งใน Canva เนี่ยคุณครูก็จะมีการสร้างสื่อเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถนำมาทำเป็น อีบุ๊กได้เช่นกันค่ะ
น่าสนใจมากเลยนะคะถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าคุณครูจะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่ามันมีในโปรแกรมกันอยู่แล้วเนาะในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
Canva ตรงนี้นะคะถ้า ปกติแล้วเนี่ย Canva ถามว่าใช้บ่อยไหมก็ใช้บ่อยเหมือนกัน แต่การที่จะนำไปปรับทำในเรื่องของ อีบุ๊ก เนี่ยยังไม่เคยได้ลองเลยค่ะ ยังไงก็ครูจูนลองอธิบายมาหน่อยว่ามันต้องทำยังไงบ้างคะ
ได้เลยค่ะสำหรับ Canva นะคะเราก็สามารถจะออกแบบสื่อมีเดียได้หลากหลายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Presentation นะคะโลโก้หรือว่าจะเป็นวิดีโอต่างๆสำหรับการเรียนการสอนนะคะได้มากมายเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะถ้าคุณครูต้องการที่จะใช้ Canva ในการทำสื่อการสอนนะคะคุณครูแค่เข้าไปสมัครนะคะใน Canva นั่นเองนะคะแล้วก็คุณครูก็สามารถที่จะสร้างออกแบบสื่อของคุณครูได้เหมือนกับ PowerPoint เลยค่ะ ค่ะลำดับแรกนะคะให้คุณครูพิมพ์เข้าไปใน Google นะคะพิมพ์คำว่า Canva ค่ะแล้วก็คุณครูสามารถสมัครเข้าใช้งานฟรีได้เลยนะคะซึ่งใน Canva เนี้ยค่ะคุณครูสามารถออกแบบสื่อที่เป็นการเรียนการสอนเหมือนกับ PowerPoint ได้เลยนะคะซึ่ง PowerPoint เนี่ยนะคะก็จะมีการแทรกรูปภาพต่างๆนะคะ Canva ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับสื่อที่ครูต้องการจะทำนะคะแล้วก็คุณครูเนี่ยสามารถนำ Canva นะคะไปทำเป็น อีบุ๊ก ได้เช่นกันค่ะ
อืมน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่า อีบุ๊ก เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพกหนังสือเล่มใหญ่ๆกันอีกต่อไปแล้วเนาะ เพียงแค่เรามี มือถือซึ่งก็มีกันอยู่แล้วนะคะ แน่นอนเราก็สามารถที่จะเปิดเนื้อหานะคะ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้วเนาะ อันนี้น่าสนใจมากๆ แล้ววิธีการทำมันทำยังไงคะ อีบุ๊ก ที่ว่า
สำหรับวิธีการทำ อีบุ๊ก ก็ไม่ยากเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะคุณครูก็เปิดไฟล์ขึ้นมาเลยนะคะที่คุณครูได้สร้างไว้ในโปรแกรม Canva ใช่ไหมคะจากนั้นคุณครูก็คลิกไปที่ปุ่มแชร์ด้านบนนะคะจะเป็นอยู่ที่มุมบนขวามือนะคะแล้วคุณครูก็คลิกเลือกดูทั้งหมดนะคะหลังจากเลือกดูทั้งหมดแล้วคุณครูเลื่อนลงมาค่ะที่คอลัมน์ที่เขียนว่าดีไซน์นะคะแล้วแล้วก็เลือกที่เป็น Heyzine Flipbook นะคะแล้วก็รอโปรแกรมในการเตรียมการนำเสนอสักครู่หนึ่งนะคะ
อืมลักษณะของโปรแกรมก็จะเป็นเหมือนหน้าจอที่ขึ้นตอนนี้เลยใช่ไหมคะคุณจูน
ใช่ค่ะเป็นชื่อโปรแกรม Heyzine Flipbook นี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ทำการบันทึกหน้าที่คุณครูต้องการทำเป็น อีบุ๊ก ได้เลยนะคะแล้วก็รอให้โปรแกรมเขาเตรียมดีไซน์นิดนึงนะคะแล้วก็จะขึ้นเป็นลิงก์ขึ้นมาให้คุณครูนะคะครูก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์นี้ได้เลยนะคะซึ่งมันก็จะลิงก์ไปสู่ อีบุ๊ก ของคุณครูนั่นเองค่ะ
อืมแล้ว อีบุ๊ก ตรงนี้เราจะต้องมีการสมัครใช้งานก่อนไหมคะจึงจะสามารถทำได้
อันนี้จริงๆแล้วเราสามารถใช้งานฟรีได้นะคะเจ็ดวันแต่ถ้าเกิดคุณครูอยากจะใช้ในระยะเวลาที่ยาวขึ้นครูก็ต้องไปสมัครสมาชิกนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดครูจะเอาลิงก์อันนี้นะคะที่ครูสร้างเอาไว้เป็น
อืม
อีบุ๊ก เนี่ยไปใช้ในการเรียนการสอนนะคะครูก็ไปที่แชร์ได้เลยนะคะมุมบนด้าน ซ้ายมือนะคะแล้วก็คัดลอกลิงก์นี้ค่ะแล้วก็ส่งต่อให้นักเรียนได้เลยค่ะ
อืมแสดงว่านักเรียนถ้าแต่ละคนมีลิงก์นี้แล้วส่งต่อกันไปเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในการเรียนได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียนเลยใช่ไหมครูจูน
ใช่เลยค่ะก็เดี๋ยวจะเป็นตัวอย่าง
สะดวกสบายมาก
อีบุ๊ก นะคะเล็กๆน้อยๆให้ดูก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
ๆอืม ซึ่งการเลื่อนอันนี้ก็คือนักเรียนสามารถที่จะใช้ปลายนิ้วสัมผัสเลื่อนเองได้เลย
เหมือนเปิดหนังสือเลยค่ะครูบิวนะคะก็จะมีเสียงประกอบด้วย
อืมเรา สามารถตั้งเสียงประกอบได้ด้วยอืมเด็กๆก็น่าจะชื่นชอบนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันสะดวกสบายเนาะแค่ศึกษาจากในอีบุ๊กที่คุณครูส่งมาก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้ว
ใช่ค่ะ หลังจาก
นอกจากที่เราเรียนในเรื่องของอีบุ๊กกันเสร็จแล้วอะแล้วถ้าคุณครูจะมอบหมายภาระงานอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีการทดสอบความรู้ว่าเอ๊ะนักเรียนเนี่ยได้ไปศึกษามาเป็นยังไงบ้างเราใช้โปรแกรมอะไรได้อีกไหมคะครูจูน
ก็ที่ครูจูนเคยใช้กับนักเรียนก็จะมีพวก Kahoot กับ Quizizz นะคะครูบิวมีแนะนำไหมคะ
ถ้าครูบิวแนะนำก็ Kahoot Quizizz แล้วก็จริงๆก็มีอีกหลายรูปแบบเลยนะคะจริงๆ Kahoot กับ Quizizz เนี่ยก็มีนอกจากจะเป็นการตอบคำถามที่เอ่อเป็น choice ตัวเลือกแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเติมคำตอบลงไปได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีในรูปแบบของเกมเหมือนแบบเราเก็บแต้มสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ทำให้เด็กเกิดความสนุกสนานมันเหมือนเป็นการทดสอบที่เด็กๆก็ไม่ได้ไม่ได้น่าเบื่อหรือว่ากลัวที่จะทดสอบกลับรู้สึกตื่นเต้นและสนุกสนานด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ เพราะมันจะมีคะแนนตลอดเวลาเนาะครูบิวเนาะ
ใช่ก็จะมีคะแนนด้วยนะคะในส่วนของเอ่อเกมในที่เราจะนำนำเสนอตรงนี้นะคะสำหรับ Quizizz นะคะคุณครูก็พิมพ์เข้าไปใน Google เหมือนเดิมแล้วก็พิมพ์ Quizizz ได้เลย Q U I Z I Z Z นะคะแล้วก็ถ้าคุณครูท่านใดที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกก็สมัครเข้าใช้งานในระบบให้เรียบร้อยก่อนนะคะเมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูก็กดสร้างเหมือนเดิมเลยค่ะกดสร้างเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาว่าเขาก็จะถามว่าต้องการสร้างอะไรเนาะไม่ว่าจะเป็นการประเมินบทเรียนนะคะหรือว่าเป็น flashcard ซึ่งอันนี้เราก็เลือกตามรูปแบบที่เราต้องการได้นะคะอันนี้เราก็จะเลือกเป็นในเรื่องของการประเมินเนาะหลังที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มสร้างคำถามเนาะเราเตรียมคำถามไว้แล้วนะคะเรียบร้อยคุณครูก็มาเลือกได้เลยซึ่งใน Quizizz นะคะก็มีให้เลือกเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบปรนัยเนาะหรือว่าเป็นแบบเติมลงในช่องว่างจริงๆ Kahoot ก็ก็มีเหมือนกันแบบปรนัยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเมื่อเรากดเลือกแบบปรนัยเสร็จแล้วนะคะก็กรอกข้อมูลแบบทดสอบอะไรต่างๆให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นชื่อหัวข้อนะคะหรือว่าคำอธิบายต่างๆหรือว่าภาพหน้าปกก็เพิ่มไปได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็นำคำถามที่เราได้เตรียมไว้นะคะมาพิมพ์ใส่ไว้ในฟอร์มของ Quizizz ได้เลยนะคะ หลังจากที่พิมพ์เสร็จแล้วเราก็กด save นะคะซึ่งใน การทำแต่ละข้อคุณครูสามารถที่จะตั้งเวลาได้ด้วยแล้วก็ กำหนดค่าคะแนนได้ด้วยว่าถ้าข้อนี้มีความยากมากก็อาจจะสองคะแนนหรือสามคะแนนเราสามารถกำหนดจุดได้นะคะรวมถึงเวลาจะสามสิบวินาทีนะคะหรือว่าหนึ่งนาทีก็ได้นะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆจนข้อสอบของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะสิบข้อห้าข้อนะคะตามที่คุณครูต้องการหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะให้นักเรียนพิมพ์เข้าไปใน Google ว่า Quizizz เหมือนเดิมนะคะแล้วคุณครูก็มากดตรงคำว่าเล่นนะคะแล้วก็กดคำว่า แบบทดสอบแบบเล่นสดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่เราเล่นกันในห้องเรียนหรือว่าเป็นการนัดหมายนะคะ ก็จะสามารถทำได้ แต่ถ้าคุณครูจะมอบหมายเป็นการบ้านก็ทำได้เช่นเดียวกัน ก็สามารถที่จะลิงก์กับ Google Classroom ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เราลองมาดูแบบเล่นสดในห้องเรียนกันก่อนนะคะ คุณครูก็กดเล่นนะคะ เมื่อกดเล่นเสร็จแล้วก็กดเริ่มนะคะ พอกดเริ่มเนี่ยเราก็เลือกโหมดคลาสสิกเหมือนกันนะคะ ปรับแต่งธีมอะไรให้ดูสวยงามนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีรหัสขึ้นมาให้นักเรียนเหมือนกัน เหมือนเหมือนตัวอย่างดังภาพค่ะ อันนี้ก็จะมีรหัสให้ว่า หกสามสามเจ็ดเจ็ดห้า เนาะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ หน้าจอของนักเรียนจะขึ้นเหมือนกับกรอบสีแดงนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นอะไรได้เรียบร้อย แล้วก็นักเรียนก็กดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็รอผู้เข้าร่วมเหมือนเดิม หน้าจอของคุณครูนะคะจะไม่ขึ้นเป็นคำถามเหมือนกับคาหูดแล้ว แต่ว่าหน้าจอของคุณครูจะขึ้นเป็นกระดานผู้นำนะคะ ว่าตอนนี้ในบรรดานักเรียนทั้งหมดสมมุติ สามสิบ กว่าคนเนี่ย ตอนนี้ใครที่มีคะแนนนำนะคะ ก็จะขึ้นแบบเรียลไทม์ นักเรียนสามารถดูบนจอได้เลย ก็จะทำให้เกิดความตื่นเต้นเนาะว่าเอ้ยลำดับของตัวเองขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วลำดับเราเปลี่ยนหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ลำดับเราเปลี่ยนไหมนะคะ ก็จะเกิดความสนุกสนานตื่นเต้นมากขึ้น ในหน้าจอของนักเรียนก็จะมีโบนัสเนาะ มีเงินรางวัลอะไรต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็มีทั้งคำถามแล้วก็คำตอบขึ้นให้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เราสามารถที่จะตั้งเป็นเฉลยเลยก็ได้ หรืออาจจะไม่เฉลยก็ได้ แต่ทีเนี้ย Quizizz อะค่ะ เราสามารถตั้งให้มันสลับสลับข้อกันได้ ดังนั้นนักเรียนจะไม่สามารถที่จะถามกันได้ อ่า เขาก็จะมีข้อของเขาแต่ละคนเนี่ยที่จะตอบไม่เหมือนกันนะคะ ก็ทำให้สนุกมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็ทดสอบได้ไปในตัวด้วยนะคะ อันนี้หลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นสรุปผลคะแนนว่านักเรียนที่ได้คะแนนสูงสุด สาม ลำดับแรกคือใครบ้างนะคะ ก็จะโชว์ขึ้นคะแนนมาแบบนี้นะคะ ถ้าคุณครูต้องการเสริมแรงก็สามารถให้ของรางวัลเนาะเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วนอกจากที่เราจะได้รู้แล้วเนาะว่าใครคะแนนสูงสุดนะคะ ในหน้าถัดไปเขาก็จะขึ้นมาเป็นสกอร์แต่ละข้อนะคะว่านักเรียนสามารถทำคะแนนเนี่ยข้อไหนถูกข้อไหนผิดบ้างเนาะเหมือนภาพที่ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการดูในเรื่องของค่าความแม่นยำของแบบทดสอบได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คุณครูก็สามารถนำกิจกรรมนี้ไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมการเรียนรู้เทคนิควิธีการสอน โดยการนำเอาเทคโนโลยีนะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และเกิดความสนุกสนานให้กับผู้เรียนค่ะ หวังว่าคุณครูนะคะจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนยุวกาชาดไทย และคุณครูอย่าลืมทำแบบประเมิน เพื่อรับเกียรติบัตรจากทางกระทรวงศึกษาธิการกันด้วยนะคะ
พวกเราหมู่ยุวกาชาดกิจกรรมกาชาดและยุวกาชาดโรงเรียนสตรีสมุทรปราการต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการจัดกิจกรรมกาชาดและยุวกาชาดในรูปแบบออนไลน์ ในการจัดกิจกรรมนะครับ ก็ให้คุณครูทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ได้นำความรู้ไปขยายผลในสถานศึกษาของท่านนะครับนำไปประยุกต์ใช้ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูผู้สอนกิจกรรม ยุวกาชาดลูกเสือ เนตรนารี หรือคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆนะครับนำไปขยายผลอาจจะทำเป็นคลิปวิดีโอ TikTok หรือลง YouTube นะครับ แม้กระทั่งทำเป็นภาพถ่าย เขียนบันทึกหลังภาพถ่ายนะครับ เป็น Word ส่งมาที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อรับเกียรติบัตรส่งเสริมกิจกรรมกาชาดและยุวกาชาดออนไลน์ดีเด่นนะครับ ซึ่งเป็นเกียรติบัตรจากกระทรวงศึกษาธิการ อยากให้คุณครูท่านส่งผลงานกันมาเยอะๆนะครับ
นี่คือปฐมกำเนิดกาชาติจึงเกิดด้วยหัวใจของคนดี บอกทหารที่บาดเจ็บอย่างปราณีจากถ้อยคำนี้เราเป็นพี่น้องกัน We are all brother. We are all brother.